สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้งาน แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม Adobe Dreamweaver CS6 นะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งตัวโปรแกรมเสร็จนะครับ เราสามารถเรียกใช้ตัวโปรแกรมนะครับ โดยการกดปุ่มที่ปุ่ม Windows นะครับ จากนั้นก็เข้าไปอันนี้เป็น Windows 11 นะครับ ก็เข้าไปที่ All App ครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมจะอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ Adobe Master Collection CS6 นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ไอคอนโปรแกรมนะครับ Adobe Dreamweaver CS6 โปรแกรมก็จะเป็นไอคอนสีเขียวนะครับตัวอักษร DW นะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ในหน้าแรกนะครับ หน้าต่างแรกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็น Open a Recent Item นะครับ เป็นการเปิดไฟล์ต่างๆ ที่เราเคยสร้างนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็น Create New นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกภาษาในการ สร้างเว็บไซต์ได้นะครับ มี HTML นะครับ มี ColdFusion นะครับ PHP CSS JavaScript XML นะครับ ตรงนี้ในคลาสเรียนก็จะใช้เป็น HTML นะ ตรงนี้จะเป็น Top Feature Video นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการสอนต่างๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น Getting Start นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก new feature นะครับต่างๆนะครับ เราก็ได้ใช้ 2 ส่วนนี้นะครับ ก็คืองานเดิมแล้วก็สร้างงานใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็คลิกที่ HTML นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ของโปรแกรม Adobe CS6 นะครับ Adobe Dreamweaver CS6 นะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับของโปรแกรมนะครับตัว DW นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเมนูนะครับ มีเมนูไฟล์ Edit View Insert Modify Format Command Site Window Help นะครับ ตรงด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองนะครับ มุมมองก็จะมีอยู่ 4 มุมมองด้วยกันนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับ Split นะครับ Design แล้วก็ Live นะครับ ถ้าเราจะออกแบบนะครับ เราก็ไปที่มุมมองของการ ดีไซน์นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเราจะไปเขียนโค้ดนะครับ ก็ไปที่มุมมองโค้ดนะครับ หรือเราจะดูทั้ง2มุมมองนะครับ ก็ไปที่ Split นะครับ ตรงนี้เลือกที่มุมมองดีไซน์นะครับ ตรงด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัว property นะครับในการตั้งค่าต่างๆนะครับอันนี้เราจะเลือกเป็น CSS หรือว่าเป็น HTML หรือว่า CSS ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนทาง ด้านขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ CSS Style นะครับ ก็จะมาปรับตั้งค่าตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ไฟล์ต่างๆที่ใช้ในการจัดเก็บนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบหน้าตา ของโปรแกรม Adobe Dreamweaver CS6 นะครับเริ่มการใช้งานนะครับเราก็คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ จากนั้นก็ ไปที่ คลิกที่เมนู Insert นะครับเราจะเข้าไป สร้างตารางก่อนนะครับ ก็มาที่ Table นะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องไปที่เมนู Site นะครับเพื่อจัดการไซต์ก่อนนะครับ แล้วก็ New Site นะครับตรงนี้ จากนั้นให้เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ไป เป็นชื่อนะครับที่ ตามที่เราต้องการสร้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น local นะครับที่ใช้ในการเก็บไฟล์นะครับ เราจะให้ไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับถ้ามีโฟลเดอร์ ที่เราสร้างเราก็สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมได้สร้างมาแล้วนะครับก็ จะ cancel ออกไปนะครับตรงนี้ ใครที่ยังไม่สร้างก็กดปุ่ม save นะครับ เราก็จะได้ตัว เว็บไซต์ออกมานะครับจากนั้นเราก็ไปที่เมนู insert นะครับ เลือกคำสั่ง table นะครับ ตรงนี้ row แล้วก็ column นะครับ column เนี่ยจะกำหนดไว้ที่5 column นะครับตามรูปแบบของเว็บไซต์เนาะ นะครับ ส่วน row ตัวนี้นะครับก็ เวลาเราออกแบบนะครับเราก็ต้อง ออกแบบตามส่วนต่างๆนะครับส่วนแรกก็จะเป็น ส่วนหัวของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบรรทัดแรก นะครับบรรทัดแรกก็เอาไว้กันชนก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวโลโก้แล้วก็แบนเนอร์เป็นบรรทัดที่2นะครับ แล้วก็เว้นไว้อีกบรรทัดก็จะเป็นบรรทัดที่3บรรทัดที่4ก็จะเป็นเมนูนะครับบรรทัดที่5ก็จะเว้นไว้นะครับ บรรทัดที่6ก็จะเป็น content หรือว่าเนื้อหาบรรทัดที่7ก็จะเว้นบรรทัดที่8ก็จะเป็น footer บรรทัดที่9ก็จะเป็น กันชนด้านล่างนะครับก็ตัวนี้ก็จะใส่เป็นแถวก็จะใส่ไว้ที่9นะครับ Table width นะครับคือความกว้างของตารางนะครับก็น่าจะเป็นตัวขนาดของเว็บไซต์นะครับ ก็จะใช้เป็น ขนาด อยู่ที่1280แล้วกันนะครับหรือว่าจะเอาขนาดที่ละเอียดกว่านี้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ border thickness ก็คือเป็นเส้นขอบกำหนดไว้ที่1ก่อนนะครับจากนั้นคลิกปุ่มโอเคครับ เราได้ตารางมานะครับซึ่งตอนนี้ตารางก็อยู่ ชิดด้านซ้ายชิดด้านบนนะครับให้เรามาจัดตรงนี้ครับ ตรงที่ align นะครับ ตอนนี้มันเป็นค่า default นะครับเราคลิกสามเหลี่ยมแล้วก็เลือกเป็น center นะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับให้เราทำการ จัดระเบียบ ตารางนะครับ โดยการดึงนะครับ ตัวคอลัมน์ ตรงแถวนะครับ แถว ไม่ใช่แถวนะครับ เป็น ตัวเส้น ตารางนะครับ เส้นที่ 3 นี้นะครับ ดึงเข้ามาชิด ทางด้านซ้ายนะครับ เส้นที่ 4 ดึงเข้าไปชิดทางด้านขวานะครับ แล้วก็ balance ให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ มันเท่ากัน ตรงนี้มันเป็น 250 นะครับ เราก็ จัดนะครับ ให้มัน ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ตัวนี้ครับซ้ายขวานะครับ250นะครับ แล้วก็แถวต่างๆนะครับ ตอนนี้เราใส่เป็นไกด์ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ตรงแถวที่2นะครับ ให้เรา ทำการ merge นะครับ ก็คือคลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็ลากจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ ตรงไอคอนด้านล่างนะครับ Merge Selected Cell Unsize Span นะครับ ตัวนี้ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เราจะให้ใส่เป็น โลโก้และแบนเนอร์นะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเมนูนะครับ เมนูตัวนี้ถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวเราค่อย merge ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราใส่เมนูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนู ตรงนี้เป็น navigation นะครับ การนำทางเว็บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เนื้อหา เว็บก็จะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว footer นะครับ เราก็ออกแบบไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไปทำการเซฟนะครับ คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ เลือก Save As นะครับ ตรงนี้เราได้ตั้งค่าโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ไฟล์แรกนะครับ ให้เรา ตั้งชื่อก็คือเป็น index นะครับ ไฟล์ที่ชื่อ index นะครับตอนนี้ผมได้สร้างไฟล์ไว้แล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำการคลิกปุ่ม save นะครับ คลิกปุ่ม save ถ้าเกิด เรามีการสร้างไฟล์แล้วนะครับ เขาก็จะถามว่าให้เซฟทับไหมนะครับ ตอนนี้ผมไม่อยากให้เซฟทับนะครับ ก็คลิก no แต่ว่านักเรียนต้องคลิก yes นะครับ cancel ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเซฟแล้วนะครับ เราก็ค่อยไปเปิดดูไฟล์เรานะครับ อันนี้ก็เป็นการออกแบบเบื้องต้นนะครับ ใน EP ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ